เดี๋ยววันนี้เราจะมา DIY ทำที่ไว้ถังขยะกันนะคะ ถังขยะนะคะสองใบนี้นะคะ เวลาฝนลมมาทีนะคะ ก็กระเด็นระเนระนาดนะคะ ตอนที่จะทำในวันนี้นะคะ ก็มีท่อประปานะคะ ขนาด4หุ่น แล้วก็พวกข้อต่อข้องอหากให้มีน้ำหนักเวลาลมพัดไม่ปลิวนะคะ เราก็จะใช้พี่ปูนตาเสือนี่นะคะ หยอดเข้าไปในท่อประปาอย่างนี้นะคะ หยอดทุกอันเลยนะคะ แต่อันนี้ ได้ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ก็แห้งเรียบร้อยนะคะไปเดี๋ยวเราจะทำสีก่อนให้มันเข้ากับสีเทาเพอเอิญมีสีสเปรย์เหลืออยู่นะคะ เราก็พ่นสเปรย์นะคะโอ้ยอันนี้มันออกสีเงินนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ให้เข้ากับถังขยะ ใช้กาวนะคะทาไปจะได้แน่นๆนะคะ หลังจากที่เราหยอดปูนไปในนี้แล้ว ทาเลยค่ะแล้วก็เสียบลงไป ตอกนิดนึง มันลึกๆ ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ ค่ะสำเร็จแล้วนะคะที่ไว้ ถังขยะค่ะทำจากฝีมือเราเองนะคะ